สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องตูนตันทีวีนะคะ วันนี้เราก็อยู่โรงแรมที่สงขลาโรงแรมวีเทอร์มินอลสงขลา
นี่ค่ะ โรงแรมอะไรนี่ ไม่ใช่ V Terminal อะไรลูกนี่ The Best Vacation ลูก V Terminal เชียงใหม่นะลูก
ใช่
V Terminal ที่เชียงใหม่ นี่การ์ตูนลงโรงแรมแล้ว
พี่ทุกคนนี่คือห้องใหญ่ไหม
นี่ อุปกรณ์เรา โอเค
ห้องใหญ่ไหมทุกคน
นี่ก็สภาพห้องนะคะ เอ้า ใครแอบเกียร์กินน้องไปไหนแล้ว อ๋อ น้อง วันนี้เราเลือกห้องที่ไม่มีเตียงเด็กนะ เตียงเด็กมันแคบไปแล้วว่า วันนี้นอนสบายใช่ไหม
ดูข้างนอกมาเร็วข้างนอกจะเป็นวิวที่มหัศจรรย์
นี่ เขาเข้าห้องสวนน้ำฟรีนะคะ น้องๆ นี่มีริสแบนด์ให้ใช้นะคะ
มาเร็ว
ทีวีดู YouTube ได้ด้วย เดี๋ยวดูในห้องก่อน โอ้โห สะอาดสบายนะคะ สวยทีเดียว
ดูที่กับตาสิ
นี่ใครเอ่ย
ว้าวนี่
ใครเอ่ย
ดีมาก
อ๋อ นี่ <laughs> กัปตันการ์ตูน
นี่คือสระน้ำของเรานะทุกคน
เนอะ เมื่อนี้เราย้ายห้องมานะคะ เมื่อเช้าอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ เรานอนห้องข้างบน เรานอนห้องข้างบนของฝั่งนี้ ลืมถ่ายให้ดู อันนี้เราย้ายมาห้องข้างล่าง
พออยากเล่นสวนน้ำเล่นตรงนี้ใช่ไหมเล่นที่ถาดเด็ก
ใช่ครับ นี่มีเข้าสวนน้ำฟรีนะครับ นี่กัปตัน น้องกัปตันนั่งกินไอติมอยู่ เมื่อเช้าเราเล่นกันแล้ว เรานอนกันมา1 คืนแล้ว นอนบนห้องแบบเดียวกันเลย แต่ว่าแค่ข้างบน อันนี้มันเป็น pool access เมื่อเช้าเรานอนข้างบนเป็นห้องแบบนี้นะคะ ข้างในก็เป็นห้องแบบนี้เหมือนกันน้องๆ เป็นห้องแบบนี้เลย แต่ว่าแค่ระเบียงอันนี้มันติดสระข้างบนมันไม่ติดสระเราเห็นได้ แต่ว่าก็โอเคนะคะ สะดวกสบายเหมือนกัน ห้องก็สะอาดสะอ้านนะคะ โรงแรมมี Wi-Fi ให้ด้วยต่อห้องนะคะ มี Wi-Fi มีไดร์เป่าผม มีห้องน้ำ มีโต๊ะ ถือว่าโอเค แต่ราคาแอบแรงไปนิดนึงนะ ถ้าเป็น pool access มัน 3,000 กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ 2,400 บวก 1,600 ใช่ พอดีพ่ออบรมบริษัทพ่อออกให้ครึ่งหนึ่ง นะคะ ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ เช็ดทิชชู่หน่อยครับ โอ้กินไอติมเมื่อกี้เราข้ามถนนไปทะเลไปซื้อไอติมกันมา นี่อ่ะไปนั่งกินต่อ เพราะว่าโรงแรม The Best Vacation นี้นะคะ ติดทะเลเลยนะก็มีข้าวสวนน้ำด้วยนะนู่นไง แล้วก็นู่นเป็นทะเลนู่นทะเล นี่เป็นห้องอาหาร มี kids club อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย ที่เราไปเมื่อกี้นี่มี kids club อยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องอาหารเช้าอยู่นี้นี่ kids club อยู่นี่ สระว่ายน้ำนะคะ เนินพี่การ์ตูนสบายใจเลยใช่ไหมคะ ก่อนเปิดเทอม อุ้ยอร่อยไหมไอติม ระวังครับ ระวังครับ นี่ ตันตันครับลุกขึ้นก่อนครับเปียกครับ ตันครับลุกขึ้นครับ ตันครับเดี๋ยวนอนก่อนครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ